เทียนดำ ผู้พิทักษ์ไตจากภาวะไขมันเกิน ภาพนี้เล่ากลไกที่น่าทึ่งครับ TQ สารสำคัญในเทียนดำทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน ที่ยับยั้งเส้นทางทำลายไตจากภาวะไขมันในเลือดสูง Hyperlipidemia ลดการสะสมไขมัน Lipid deposition ป้องกันการอุดตันและความผิดปกติที่เป็นจุดเริ่มของการอักเสบ กดการอักเสบ Inflammation หยุดสัญญาณร้ายจาก TNF-α I L หนึ่ง ไอ แอล หก ที่ทำให้เซลล์ไตถูกทำลาย ยับยั้งพังผืด Fibrosis ลดการสร้าง Collagen หนึ่ง และ สาม และกดการทำงานของ เอ็ม เอ็ม พี สอง เอ็ม เอ็ม พี เก้า ที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเนื้อเยื่อ ลดภาวะเครียดออกซิเดชัน Oxidative stress ลดเอนไซม์ก่ออนุมูลอิสระอย่าง เอ็น โอ เอ็กซ์ โฟร์ และเพิ่มเกราะต้านอนุมูลอิสระ CAT กระตุ้นการต้านอนุมูลอิสระ Antioxidation เปิดสวิตช์ เอ็น อาร์ เอฟ สอง และ เอช โอ วัน ช่วยเสริมการปกป้องเซลล์ไตจากความเสียหายระยะยาว ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ไตของเรารอดพ้นจากความเสียหายที่เกิดจากไขมันในเลือดสูงได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือเหตุผลที่เทียนดำไม่ใช่แค่สมุนไพร แต่เป็นผู้พิทักษ์เงียบของไต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดกลไกมหัศจรรย์ของสมุนไพร ที่จะเปลี่ยนมุมมองสุขภาพของคุณครับ